คลิปนี้เอามาสำรวจเรื่องโครงการของการแป๋งโฮงเพาะชำนะ บนปู๊นตี้เก๊าไม้สูงๆ นั่น หมู่นี้คือคันหนองตะกี้เนาะ คันสระเก็บน้ำ ภาษาตี้เปิ้นใจ๊เปิ้นว่าเป๋นสระเก็บน้ำขนาดเล็กอี้หรอ แล้วแต่หมู่นี้เนี่ย ตังปื้นมันเลยก๋ายเป๋นน้ำออกบ่อเนาะ น้ำออกบ่อนึ่งตี้ สองตี้ สามตี้ อันนี้ถ้าสมมุติว่าขุดลอกเอาปรับดีๆ เนาะ แบ็คโฮมาขุดปรับ ขุดปรับแต่หมู่นี้หื้อมันเป๋นบ่อเก็บน้ำ ตัดหน้าปู๊น
เอาทำเป๋น
เอาต้นไม้ออก ก็แป๋งโฮงเพาะชำหั้นก็ได้ง่ายจะต๋าย ก็เอาน้ำนี้ไปหดเนาะ หรือบ่อั้นก็ต่อจากบนหนองเป๋นก๋าลักน้ำมาพักตี้ถัง ถังก็อาจจะอยู่ต่ำกว่าคันหน่อย แล้วก็โฮงเพาะชำก็อยู่ในระดับตี้ต่ำกว่า อันต่ำกว่าถังเก็บน้ำหน่อย ก็ตึงหดได้แล้วนะ โอ้ แล้วพื้นที่เป๋นเลอะเนี่ย ตัดนี้ก็ได้นี่ หน้านี่นะ หมอกสัก 12 เมตรนะเหรอ 6 คูณ 12 เมตรนี่ก็เหลือเฟือแล้ว
อันนี้ความจริงถ้าเฮาทำเป๋นอันอ่างเก็บน้ำน้อยๆ อยู่ตังต้องเขื่อนน่ะเนาะ
ได้อยู่
ได้เนี่ย ทำ
โดยธรรมชาติของมัน มันก็ก้ำกั๋นไว้อยู่ เพราะสันเขื่อนนะเขาอัดด้วยดินแน่นอยู่แล้วนะ บ่ได้มีปัญหาหยัง ตังลุ่มนี่ก็บ่ได้หยังมัน มันก็เลยมีน้ำออกบ่อ แล้วมันก็โยดไปต๋ามธรรมชาตินี่แหละ อันนั้นก็ยังมีน้ำออกบ่อหั้นเนาะ ข้ามมานี่แหมห้อมก็มีน้ำออกบ่อนี่แหม
ลายนี่แหม
ลายปู๊นก็มีหั้นออกหั้นแหม คือตึงวันนี้มันบ่ได้เป๋นน้ำล้นจากสันอ่างเก็บน้ำนะ มันเป๋นน้ำออกบ่อจาก น้ำออกบ่อตี้มันซึมมาจากอ่างเก็บน้ำนี่แหละ ตึงวันนี้เอาไปเยียะนาแล้งกั๋นได้เลยนะ หลายร้อยไร่อยู่เนาะ
หลายร้อยไร่
ตังลุ่มเปิ้นก็เยียะนาแล้งนะครับ จากน้ำห้วยหัวนานี่แหละ แล้วผมหื้อผ่อน้ำตี้มันไหล ไหลจากก๋านซึมตะกี้นะ แล้วก็ไหลมาจากตี้เอาต่อไปทำก๋าลักน้ำมาพ่อง จริงบ่ทำก๋าลักน้ำมาเลยก็ตึงซึมครับ ตึงนักอยู่ เพราะว่ามันซึมโดยธรรมชาติมันอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็คือน้ำตี้ไหลซึมมาตวยออกปากต่อ ตี้ทำก๋าลักน้ำมาบวกกั๋น ก็หมายความว่า น้ำห้วยหัวนาก็ยังมีเนาะ ขนาดเดือนกุมภาพันธ์ วันตี้ 12 ละ ตอนนี้มันออกเป๋นน้ำออกบ่อนะครับ บ่ได้ไปต่อจากอันก๋าลักน้ำนะ
ไหลเลยเหรอ
มันเป๋นน้ำออกบ่อ มันเป๋นน้ำหากอยู่พ่อง แต่น้ำหากนี่เลี้ยงยัน ไปเยี่ยน ไปเยี่ยนนะ <laughs> นะฮะ ก็เลยหันละว่าก๋านจะทำโรงเรือนถ้าท่านไม่เป๋นไปได้เนาะ อันนี้เป๋นหินตี้เปิ้นเอามาจากตี้อื่นเพื่อมาทำเกื้อหนุนหื้อมันมั่นคงแข็งแรง ผสมกับหินธรรมชาติ อันนี้เป๋นก๋านลักน้ำตี้เปิ้นเพิ่มเติมเพื่อหื้อมันมีน้ำนักปอตี้จะไปเยียะนาเนาะ นะ โดยปกติก็ลองเปิ้นเยียะกั๋นมากู้ปี๋อยู่แล้ว มันก็แห้งก็คัดนา ตี้ว่าแห้งแต๊ๆ ต้งลู่น้ำมันก็
มันก็จะมีในช่วงตี้น้ำน้อยนะ
แต่นักลงไปก็ไหลขว้างบ่ได้เนาะ ครับ เข้าต้งเข้านาเพียงปอก็มาปิดพ่อง ถ้าช่วงเลยเมษาไปอะ พฤษภา เมษาจริงๆ แล้วหน้าฝนมันเริ่มตกแล้ว
พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
เรื่องกันได้อยู่ มันจะมีน้ำแม่ตาจ้างมาเสริมมัน
ถ้าอย่างนาตังบนเนี่ย นาหนองเย็นเนี่ย ตี้อาศัยน้ำห้วยหัวนาอย่างเดียวอะ
ได้กะ
ก็ปออยู่ไหมก็
ปออยู่
แต่ถ้าตังลุ่มเหมืองก๋างลงไปมันได้ อย่างตี้เฮาไปปลูกตะกี้ ตี้เฮาไปซ่อมตะกี้เนี่ย ต้องอาศัยแม่ตาจ้างอยู่แล้ว อันนี้ <laughs> บ่ใจ้มาวิพากษ์วิจารณ์หยังนะครับ <laughs> มาหื้อผ่อความลุแหลวปุปังของมันเป๋นถ้ำเลยครับนี่
เข้าไปผ่อได้เนี่ย เพราะว่า
พญานาคอยู่นี่สักตั๋วเหียก็อัน
มันสปริงเวย์เนาะ แล้วก็มัน
คืออันบ่ได้มาโจมตีหยังกั๋นนะครับ แต่ปัญหาคือว่า ใค่หื้อคนออกแบบเปิ้นมาหันนะ ว่าก๋านออกแบบแบบนี้มัน ดูแล้วมันเซาะมันยุบไปนี่เป๋นถ้ำเลยนะครับนี่ อันนี้ตั๋วผมเข้ามาอยู่ในเนี่ย สูงขึ้นไปเป๋น 3-4 เมตรนู่นครับ แล้วก็ดินเนี่ยมันพร้อมจะโยดทุกปี๋นะ แต่บ่ได้
ตกมาเนาะ
เออ ใจ้ มันไหลไปเรื่อยๆ เนี่ย โยดไปเรื่อยๆ ดู หนาขนาดประมาณ 20 เซนนะนี่ ซีเมนต์นี่หนา 20 เซนนะ นั่นมัน
บล็อกคอนเวิร์ตอะ
ฮะ
บล็อกคอนเวิร์ตอะ อัดกับอันเนี้ย
โอ้ ครับ มันต้องมี มันจะต้องเยียะหื้อตรงนี้ ก๋ายเป๋นว่า สโลปเลยมั้งวะ เออ มันจะต้อง
สโลปปุ่งไว้นี่เลยมั้งวะ
สโลป ใจ้ ใจ้ มันต้องออกแบบแก้ไขอะ เมินไปเมินไปมันจะโยดไปเรื่อยๆ นะ โยดไปหาคันติ๊กๆ นี่ เพราะเปิ้นเยียะแล้วเปิ้นก็บ่เกยปิ๊กมาผ่อเนาะ ว่ามันมีปัญหา
อันนี้มันน่าจะทำรอยอะ ทำแล้วก็รอย
สูง ตกลงไป สูงเป๋น 5 เมตรปู้นครับเนี่ย จากระดับตี้ผมยืนนี่นะ ตี้มันพังลงนี่นะ แต่ก่อนคือว่า น่าจะแป๋งแบบเปียงมาต๋ามต่อสีฟ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้มันหักกุ๊บไปเพ่ละ ปื้นนั่นก็เป๋นถ้ำเลยครับ แต่ต๋อนนี้มันมีปัญหาหยังนัก มันบ่เถิงกับโยดกับแตกไปเถิงบนปู้นหรอกนะ ว่ามีใผสนใจ๋ไหมอย่างมันเนาะ
อันนี้เนาะ เนาะ มันทำเพ่
เนี่ย มันดิน มันเป๋นแบบดินหน้าทรายอ่อน เวลาโดนน้ำมันก็ต้องกัดเซาะไปตึงวันแหละ มันเลยโยดลงไปนะ ครับ เนี่ย ตังบนนี่เปิ้นก็ดีอยู่นะ แต่ก็สังเกตว่ามันหัก มันหักยุบไปประมาณ 5-6 เมตรนะ ก็บ่ฮู้ว่ามันจะยุบไปเรื่อยๆ ก็ถ้ามันเป๋นจะอี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะไปแผวคันบนนะครับ คันหลักของมันนะ
ถ้าหน้าฝน
เพราะว่ามันน้ำล้นนักเนาะ
เออ หน้าฝน
มันก็กัดตี๋นตั๋วเก่าไปเรื่อยๆ นะ เออ ก๋านแก้ไขก็คือว่า คงจะต้องใจ๊งบประมาณในก๋านเอาหินใหญ่ๆ มาถมมันน่ะ แล้วก็เทแหมใหม่อะ ป้องกั๋นก๋านโยดอะ ระยะมันก็ 10 กว่าเมตรนะ อันนี้ก็คันบนแล้วนะนี่ นี่ครับ
ของเหือมดีก็ได้
ฮะ เดี๋ยวมันมายับเขาเนี่ยได้อะ
เขาหาเขานะ มันงานนี่นะ
ยับตั๋วเก่านี่กัน <laughs> เอา คุณตำรวจครับ เอาผมเข้าคอกกำเถอะ นี่หยังนี่ ผมเผาขี้เยื่อวันตี้มันห้ามเผาครับ 12 อะ เอาละครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึ่ง เดี๋ยวหื้อผ่อเรื่อง ต่อเนื่องเรื่องตะกี้กำ ระดับน้ำมันก็แห้งลงไปประมาณเมตรป๋ายนะ บ่เกิน 2 เมตรจากระดับเต็มเปี่ยมมันนะ อันนี้คือ ในภาษาราชการ เดี๋ยวผมไปหื้อผ่อป้ายดีกว่า ผมฮ้องว่าเป๋นอ่างเก็บน้ำห้วยหัวนากั๋นแล้วกั๋นเนาะ เฮาจะสื่อสารกั๋นแบบนี้ ถ้าว่าจะทำโรงเพาะชำเก็บบำรุงต้นกล้าไม้ไว้เพื่อเอาไปปลูกในป่า ปลูกเสริมมันนะครับ ก็มีโอกาสตี้จะทำกั๋น ประมาณตี้ตังลุ่มตะกี้คือตะนี้ครับ พอดีเฮามาอยู่ตังบนเนาะ ผมคือผ่อ ประมาณแถวนั้นนะครับ ตี้เก๊าไม้สูงๆ นั่นนะ มันมีขี้ดินเป๋นตะฝั่งอยู่ละ ทำโฮงเพาะชำหั้นได้ เพราะมันมีใก้น้ำ สามารถจะเอาน้ำใก้ๆ เป๋นน้ำหดได้นะครับ ตรงหลอดไปตรงนั้นนะ บริเวณพื้นอ่างนี้จะได้นะครับ